สวัสดีครับ GG Enjoy ครับ
Check this out.
กลับมาวันนี้นะครับผมมีหลายๆคนนะครับขอมาว่า เอ้ยพี่ก๊อฟมี Play 5 แล้วมี Play 4 Pro นะPlay 4 Pro คือเครื่องที่ผมมีนะ มันก็จะเร็วกว่า Play 4 ธรรมดาใช่ไหมทีเนี้ยหลายๆคนอยากให้ผมนำมาเทียบกันครับผมเรื่องความเร็วนะครับว่า Play 5 กับ Play 4 Pro อ่ะมันจะเร็วต่างกันเยอะไหมนะ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะทำให้ดูครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะเลือกเกมมาทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนี่มี Last of Us นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกม of the Year ด้วยนะครับผมมี Ghost of Tsushima นะครับSpider-Man นะครับ Immortal Fenyx Rising นะครับผม แล้วก็เป็น Assassin's Creed Odyssey ที่ผมมีดิจิตอลอยู่ในเครื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงมาลอง test ให้ดูนะครับผม ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปดูกัน
My time, my time now. My time, my time.
I'm the landscape you need to see. You are the artist I'll ever be. I'm so sorry I never stay. Overreact and just walk away. Take me back to the place I know. I have the power to let things go. I'm so lost I can't see the shore. You know what that means, we've been here before.
Take me back to the place I know. I have the power to let things go. I'm so lost I can't see the shore. You know what that means, we've been here before.
เป็นยังไงบ้างครับผมผลการ test Play 5 กับ Play 4 Pro นะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ มีอยู่เกมหนึ่งก็คือ Last of Us นะครับ ไม่น่าเชื่อว่า Play 4 Pro ความเร็วจะเร็วกว่า Play 5 มันไปได้ไงอ่ะ มันเร็วกว่าตั้ง 5 วินะ คือมันไม่ธรรมดานะเว้ย ไม่รู้ว่าด้วย save เกมที่ผมของ Play 5 กับ Play 4 เนี่ยมันไม่เหมือนกันหรือเปล่ามันอาจจะ ความเร็วอาจเข้าเกมอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าถึงมันจะไม่เหมือนกันก็จริงนะ แต่ว่าด้วยความเร็วระดับเนี้ย Play 5 ไม่น่าแพ้ แต่ Play 4 ชนะ สุดยอดสุดยอดจริงๆครับผม อย่างแล้วก็อย่าง Assassin แน่นอนเลย อันนี้ขาดเลย เป็นเท่าตัวเลยนะครับผม Ghost of Tsushima ก็เป็นอีกเกมหนึ่งซึ่งไม่น่าเชื่อว่า มันจะต่างกันแค่นิดเดียวเองอะแค่ 3 วินาทีเองนะ Play 5 กับ Play 4 Pro นะเว้ย บ้าไปแล้ว แล้วก็ Spider-Man ก็แน่นอนครับผม อันนี้ ความเร็วก็ต่างกันอยู่แล้วเนาะอีกเกมหนึ่งเลยที่เห็นขาดๆเลยคือ Immortal Fenyx Rising นะครับ อันนี้ก็ขาดเลยแต่ Ghost of Tsushima กับ The Last of Us เนี่ย เป็น 2 เกมที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่างบทสรุป ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกัน คือตอนเนี้ย ใครที่มี Play 4 Play 4 Pro อยู่เนี่ย ก็สามารถเล่นได้อยู่นะ ในเรื่องการโหลดเข้าเกมอะไรนี่นะ ก็ แน่นอนครับ มันต่างกันบ้างเป็นบางเกม แต่อย่างเกมดังๆอ่ะ Ghost of Tsushima กับ Last of Us อ่ะ เกมเข้าชิง Game of the Year ปีที่แล้วอ่ะ ความเร็วเกือบเท่ากันเลยอ่ะ บาง Last of Us ดีกว่าด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อนะครับผม อ่ะ โอเค ก็วันนี้เป็นคลิปที่ต้องเตรียมการกันนิดนึงนะ เป็นยังไงบ้างครับผมก็มีใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับว่าอยากให้ทำอะไรต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ